คร,ค,ครับสวัสดีครับผมเจริญกิติมุกครับผมเจริญรัศสวันฮะครับอ่าปีนี้อายุเท่าไหร่นะยี่ส anyway. ิบห้าปียี่สิบห้ายี่สิบห้าับผมปีนี้ยี่สิบห้าปีแล้วฮะใช่ครับเบนจเพรศ วันนี้เป็นธ<ง>ีมเขาเรียกว่าเป็นสีที่เจลชอบแล้วกันเป็นสีดาม่วงนะงับผมวันนี้แฟนคลับแล้วก็รวมถึงแบบพี่พี่ทุกคนเองก็ใส่ธีมอ่สีดําม่วงใช่เช่นที่คนนี้ไ,<ง> <c oughs> ไม่ใช่ครับผมใช่ครับวันนี้มีกิจกรรมพิเศษอะไรกับแฟนคลับบ้างอ่แน่นอนครับว่าวันนี้จะมีโชว์ของเจลแน่นอนที่เจลไม่ค่อยเรียกว่าเจลไม่ค่อยได้ทําที่อื่นแล้วกันทุกคนอาจจะเคยเห็นเจลร้องเจลเต้นเจลแรปอ่า วันนี้ไม่เห็นอะไรเลยไม่ทำอะไรเลยไม่ทำอะไรเลยนะครับอแต่มีโชว์พิเศษแน่นอนครับผมวันนี้แล้วก็มีกิจกรรมให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันแล้วก็มีโอกาสเรียกว่าอะไรวันนี้มีของแจกให้ทุกคนด้วยเหมือนกันอ่เป็นคุกกี้ที่เราทํามามาแจกแล้วก็มีน้ําที่เราในะครับเราไม่ได้ทําเเราเรียกว่าเราทําก็ได้เพราะว่าเจอคนแพ็คลงถุงเองกับมือใช่เราใช่เราละกันนะครบ อ่าไม่ตรงครับผมก็คือวันนี้เราจัดเราจัดงานก่อน1วันนะครับผมเป็นวันที่20วันนี้นะฮะแล้วก็วันเกิดจริงจริงคือวันที่21สิงหาคมครับอ่าอันนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วครับที่เป็นแฟนจัดให้เป็นปีที่ 2, 2แล้วกันนะครับผมปีที่แล้วมีตามคาเฟ่ต่างๆแล้วก็มีโปรเจกต์ตรงหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งครับเออพอวันนี้มันจัดเป็นงานแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วรู้สึกไบงบ้างเขาต้อรู้สึกแบบ อ่าสำหรับงานวันนี้ก็ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นนิดหนึ่งเพราะว่าโชว์ที่เราซ้อมมาเนี่ยเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยได้ทำไงเราไม่ค่อยได้ทํามันเป็นอะไรที่เราถือว่าท้าทายความสามารถแต่ว่าเราอยากให้ทุกคนได้ดูสิ่งนี้ที่เราเตรียมมาวนมาสองรอบแล้วต้องบอกแล้วเหร<ถ>อครับเอาสำหรับโชว์ที่เจลเตรียมมานะครับเป็นในในโชว์เนี่ยก็จะมีเพลงทั้งเพลงที่เจลวชอบเพลงที่ทุกคนคิดถึงละกันนะครับผม แล้วก็มีเพลงอีกหนึ่งเพลงที่เรียกว่าเป็นเพลงที่เจลเนี่ยเคยทำไหมเคยทําไว้เมื่อหลายปีมาแล้วแล้วก็ได้มีโอกาสเอามาทําใหม่ให้ทุกคนได้ฟังที่นี่เป็นที่แรกเหมือนกันเพลงอะไรบ้างนะคะเพลงที่เจลชอบที่บ่งอย่างเพลงที่เจลชอบนะผมก็คือเพลงสุรุประคาตะเั่ในเองที่เจลเคยร้องไปที่สยามใช่ไหมอ่าเพลงนี้มีแน่นอนนะับผมแล้วก็ มีเพลงที่ทุกคนคิดถึงก็คือค,คิดว่าทุกคนคิดถึงนะไม่รู้เหมือนกันนะผมก็คือเพลงวัดประหลาดนะสูตรม่วงในตำนานนะวันนี้ได้เห็นแน่นอนนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเพลงที่เจลเตรียมมาคือเป็นเพลงที่เจลทําทไม่นานแล้วแล้วก็มีโอกาสได้เอากลับมาทําเนื้อเพลงใหม่เอามาทําใหม่ก็คือเพลงยังไม่ตั้งชื่อเพลงอะ <laughs> <laughs> เรียกว่าเพลง ยิ้มละลายแล้วกันโอเคเอาเป็นท่อนฮุกแล้วกันอ่าลง่าไงนะอ๋อโอเคมันมันเพิ่งเอากลับมาเพิ่งเอากลับมาโอเค แค่มีรอยยิ้มให้ใจของฉันทุกวันก็มีความหมายเหมือนเดินทากลางดอกไม้อยู่เก็บสัมภายอูอ้ว่าสายลมที่ปลิสวสไวเพยด่านใ,ใจเดินลอยไปหาที่เธอดูไวอยู่อ๋อ baby you got me มาเนะดี๋ยวรอเดี๋ยวรอบางเวอร์เต็มรอบางเวอร์เต็ม,<า>มนะฮะถามมาเลยว่าความพิเศษของวันนี้นี่คือเราใช้เวลาเตรียมการนานแค่ไหนโอ้ย เอาจริงก็ถามว่าเตรียมการอนไหมค่อนข้างจะนานนะแบบพี่ๆี่แอดมินร่วมงานกันทาก็ใช้เวลาเป็นเดือนอยู่แต่ว่าสําหรับโชว์เนี้ยเอาจริงก็ก็ใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะเลือกเพลงได้กว่าจะแบบว่าติดต่อหาทีมพี่พี่ดนตรีได้ก็ในโชว์วันนี้นะครับผมก็มีทีมพี่ดนตรีจากเวส s t สตูดิมาช่วยเจียด้วยนะครับหลาหลอยู่บ้านเรานะฮะังวันนี้ตื่นตั้งแต่ เจ็ดโมงเพราะว่าหมาเห่าครับผมแล้วก็ซ้อมมาซ้อมมาผมเพิ่งซ้อมเสร็จเมื่อวานนี้เองนะครับผมแต่ว่าเต็มที่แน่นอนอยากให้ทุกคนได้เห็นครับวันนี้ทิฟฟ์จะแบบต่อเค้กตะกิงก้อนหินอะเนี่ยวันนี้ขอสักสิบห้าได้ไหมไม่เอาดีกว่ายี่สิบห้าแล้วกันฮะต่อสร็จคือตะกแต่ว่าไม่ได้เป็นเค้กเป็นเค้กธรรมดาเค้กโฟม อะไรเนี่ยก็ผมก็วันนี้เที่ยกี่ก้อนมาก็เปล่าหมดแหละับผมแต่ว่าอย่าลืมกินคุกกี้กันนะครับพี่พี่ก็ก็เรียกว่าเริ่มๆแล้วกันนะถ้าทุกคนชิมแล้วก็ฟีดแบ็โอเคก็เดี๋ยวว่ากันนอันนี้ถามถึงความปรารถนาในอายุ25ครับความปรารถนาก็ <Okay. S 2> โอเคความปรารถนาในปีนี้นะฮะจริงๆไม่ได้มีอะไรมากแค่อยากเจอเลเซอร์อยากเจอแฟนคลับทุกคนเหมือนเดิมอยากามีผลงานใหม่ๆให้ทุกคนได้ได้เห็นแน่นอนครับผม,อ,ามายอยากร้องเพลงเยอะๆอย่างว่างอยู่ทุกวันนี้ก็มีแค่เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาทำขนมบ้างบางทีแล,แล้วเป็นยังไงบ้างแบบ ช่วงนี้นแฟนตัวเองเขาก็แบบคนที่ถึงในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยโวเราเองแบบเป็นยังไงบ้างครับผมก็จริงๆจะเป็นคนที่เล่นโซเชียลค่อนข้างหนักเหมือนกันก็เห็นทุกคอมเมนต์เห็นทุกความเคลื่อนไหวของ ทั้งเลเซอร์แล้วก็ชาวปืนทุกคนนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่คิดถึงเจลขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันตั้แต่วันแรกที่เป็นล่าสัปอนหหรือว่าบางคนตามมาตั้แต่ก่อนลาสัปดาจนถึงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆแล้วก็สัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองแล้วก็จะรีบกลับมาขึ้นเสเตจจับไมค์แล้วก็เต้นให้ทุกคนดูแน่นอนครับเได้ขาไว่าเอเดี๋ยวมีเพลงใช่ใช่ครับผมก็คือตอนนี้เป็นเรียกว่าเป็นซิงเกิลเดียวของเจลละกันนะผมคอนเซปต์ Concept ตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยแอนแลัง กำลังอยู to ่ในการเรียกว่ารหาเครื่องดนตรีหาซินต่างๆที่มันลงตัวกับคอนเซ็ปที่เราได้มาใช่รงนี้พี่เอ๋เรนี้คะก็พยายามให้ไม่เกินตุดาแล้วกันนะครับผมได้ฟังแน่นอนในส่วนร่วมนะครับผมก็แน่นอนว่าคอนเซ็ปเป็นจะเป็นคนที่คิดขึ้นมานะครับผมแล้วก็โยนไอเดียให้เขาแล้วก็ในเรื่องของเนื้อเพลงอาจจะมีบ้านนิดนิดหน่อยๆแล้วก็อยู่ในส่วนที่นั่งเฝ้าพี่เขา หาเครื่องดนตรีต่างๆอยู่กับมันต่างเป็นการแคมป์แล้วกันอยู่ในแคมป์ตลอดครับผมเพลงนี้เจอมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนแน่นอนแล้วนอกจากแบบว่าในภาพของความเป็นแบบว่าเซลร์ไพรสครับเรามีแบบว่าอยากทำในแบบทักษะอื่นอะไรอื่นบ้างไหมเอ่ยจริงๆก็อยากลองแสดงดูบ้างนะครับผมเรื่องไหนอย่างว่านะฮะนบ่วันไหนฮะมีบทไหนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเลยไหมล่ะสมมติเดินไปซื้อกระเพราป้า ป้ากระเพราเป็นขาเป็นป้าไงเป็นป้าอะไรเยอะเยอะๆป้ากระเพราไก่หนึ่งเฮ้ยไม่มีหมูกรอบว่ะกระเพราไก่เลยมาชอบไก่ตลกธรรมชาตินะอย่างเงี้ยพี่เขายังขำเลยไหมจริงๆเล่นได้ทุกจริงๆก็อยากเล่นทุกบทบาทแหละเนี่ยครับผมเพราะว่าเจลไม่เคย มีพูดไม่ได้อะไรขอบทดราม่าหน่อยบทดราม่าเหรอลองท้ยลองห้ร้องทห้นาตาพูดแล้วนะจะพูดอะไรวะทำไมแล้วบอกเอาจริงก็อยากอยากเล่นอยากลองอยากลองแสดงในทุกๆบทบาทนั่นแหละครับผมแล้วก็แอบสปอยว่ามีไปแล้วมีไปแล้วหนึ่งสิ่งนะฮะเร็วๆนี้ก็น่าจะได้เห็นแล้วมั้ s <S มงเร yeah. ็วๆนี um uh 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 ้เร uh ็วๆนี้สปอยว่าของช้ำ เออนนั่แหละของชำร้านขายของชำร้านขายของชำเพราะว่าเป็นพนักงานไม่รู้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 ไปเดากันเองไปเดากันเองไม่น่ากระป๋อไก่ใช่ไหมลูกใช่ครับแต่ว่าไม่ใกล้ตัวเท่าไหร่ไม่ใกล้ตัวอย่าอย่าเดาถูกดีอย่าเดาถูกอย่าเดาถูกเทนี้พออันนี้เทมป์พาร์ตอันดับานก่อนครับ ในส่วนของด้านการเป็นศิลปินก็ยัมีอัลบั้มสักหนึ่งอัลบั้มแล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตของตัวเองสักหนึ่งเพลงและกันไอสักหนึ่งคันลวกันนะผมแล้วก็ในด้านของแบบการลงทุนต่างๆนะฮะอยากให้เราติดตามนะว่าจะมีอะไรออกมาขายทุกคนได้ซื้อได้ชิมได้เข้ามารองกันบ้างแวแวนักอีกมือเตรียมเลยหน้าร้านอะเจอแน่มันเกิดปีนี้ให้อะไรตัวเองันเกิดปีนี้ให้อะไรตัวเองเอาจริงให้ในสิ่งที่ ให้ในสิ่งที่ตัวเองขาดหายไปไปนานแล้วกันก็คือการเต้นการร้องเพลงนี่แหละเพราะว่ามีช่วงหนึ่งตั้งแต่เรียกว่าตั้งแต่จบล่าสวันมาใช่ไหมฮะก็ค่อนข้างที่จะนิ่งที่เจะแบบไม่ได้ทําอะไรเลยแล้วลพอเหมือนแบบพอมีงานนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บเจอว่าได้กลับมาทําในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าชอบรู้สึกว่ารักแล้วก็เหมือนได้เป็นการฟื้นตัวเองกลับมาใหม่อีกทีหนึง่งเรียกว่าเป็นการชุบตัวเองขึ้นมาแล้วกันนันเกิดปีน้พงเศษเคัพงศธรพิเศษอ่าอ่า เค้กก้อนหนึ่งแล้วกันยังไม่มายังไม่มาเขาจะบอกว่าคืออ๋อจะพรุ่งนี้ใช่มพรุ่งนี้พรุ่งนี้เค้กทำเองไหมยังไม่รู้เดินไปแล้วเดินไปแล้วยังไม่รู้เหมือนกันอยากให้เป็นเซอร์ไพรส์แหละเออชอบการเซอร์ไพรส์ชอบการอเไม่แอบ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 คาดหวังเฮ้ยไม่ไม่คาดหวังอค่จริงจริงแค่ มีทุกคนอยู่มีเขาอยู่ในทุกวันก็โอเคแล้วแข่ได้เต่ในเงินครับยอกยอกยอครับ้เอาอายอกยอกยอครับนี้ก็พร้อมครับครับผมรับทงานครับผมลุยฮะครับได้ครับผมมันเป็นสีม่วงกับสีดำจริงมันก็ีชมพอุย อย่าเรียกว่าแซมเรียกว่าเปิะเรียกว่าเป็นปกติอยู่ช่วงนี้ก็เรียกว่ามีอะไรที่มันพัฒนาขึ้นในหลายๆด้านนะครับผมแบบมันมีการให้กําลังใจกันมากขึ้นมีการที่ได้ร่วมทําอะไรหลายๆอย่างร่วมกันมากขึ้นครับผมพูดถึงคนทําเค้กทําคุกกี้ก่อนแต่เขาเคยทาเค้กไปแล้วเค้กไปแล้ว ที่ทาที่ดีที่ทำที่ดีครับผมแบบในเรื่องของอการให้กําลังใจกันก็ mm hmm. อย่างงานนี้เนะี่ยเขาก็ช่วยในหลายๆด้านเหมือนกันช่วยมาจัดก,การอย่างในเรื่องของที่พี่ๆได้รับการเป็นคุกกี้อนะไรเขาก็เป็นคนที่เสนอมาด้วยเหมือนกัน mm hmm. ก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคของงานส่วนในเรื่องของการทํางานหรือแบบการทําธุรกิจอะไรต่างๆก็ก็มีเขาที่เป็นคนช่วยแนะนา mm ํา hmm. ต่างๆน,นะครับผมบางที่มันจะมีบางครั้งที่แบบเรารู้สึกว่า เอ้เราหายไปนานเกินไปแล้วเรารู้สึกว่าเออเราจะถากลับมาได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนที่ดึงเรากลับมาเหมือนกันใช่เราจะไปแล้วก็มีอะไรอยากขอบคุณเขาไหมคะก็ขอบคุณในทุกๆสิ่งที่ที่มันที่มันเกิดขึ้นละกันนะขอบคุณในหลายๆอย่างที่ช่วยกันมาตลอดขอบคุณในในในความเป็นเขา ขอบคุณในความเป็นเราเหมือนกันแล้วก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แล้วก็เอาจริงไม่ได้อยากขอบคุณแค่เขาอยากขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมสื่นเรื่อส่วนร่วมให้เจลได้มาถึงตรงนี้ตั้งแต่วันแรกที่เป็นเด็กเทนนีจนมาเป็นเจเลอร์ g l k ในวันนี้ค่ะ ครับผมก็สาหรับใครที่คิดถึงเจลนะฮะผมเร็วๆนี้ผลงานของเจลใกล้จะออกจริงๆจริงๆแล้วนะฮะผมจริงๆแล้วนะฮะผมแล้วก็ผลงานดัดอื่นก็มีให้ทุกคนติดตามแน่นอนแล้วก็ส่วนเรียกว่าอะไรจะไม่หายไปนานจนทุกคนคิดถึงมันก่อนอันนี้แล้วนะครับผมจะเอาอะไรมาเสิร์ฟถึงหน้าทุกคนอย่านแบบเสิร์ฟอย่างนี้เลยอะ ให้ได้ดูกันตลอดทั้งเดือนทั้งปีไปเลยแต่เดี๋ยวก็จะมีคอนเสิร์ตรวมตัวใช่ครับผมก็จะมีคอนเสิร์ตรวมตัว last one อีกครั้งหนึ่งเรียกว่ากลับมาให้ทุกคนหายคิดถึงนะครับผมวันที่9เ,<ล>เดือน9นะครับผมคอนเสิร์ตกอร์ชาร์นะใครยังไม่มีบัตรยังซื้อได้ไหมยังขายยังขายยังแล้วเปิดขายแล้วนะครับผมใครยังไม่มีบัตรอย่าลืมไปซื้อกันนะครับผมมาเจอนะขายที่ที่ขายที่ไหนขยที่ไหนที่ไหนก้เพิงมีละกัน อ่านะครับผมใครที่คิดถึงพวกเรา Last One คิดถึงเอ่อเขาเรียกว่าวงการ T-pop ที่รวมตัวกันอย่างหนาแน่นแบบนี้เนี่ยผมมาเจอกันที่กอดชาบป๊อปเนชั่นฮัลโหลสวัสดีครับมีซเอไม่รู้คเขาไม่รู้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไอ้พพอี่พอพี่พูดแล้วแอบหวังนะเนี่ย อ๋อเออใช่ใช uh, um, ่ใช่วังไว้วังไว้บังไว้ทีนมีเป็นทำเลยเราเราขอแบบสัตว์ตัวเลขกับน้องเจลหน่อยได้ไหมใกล้ใกล้แล้วคี่วัดไม่ได้ชี้นำไม่ได้ชี้นำจ้ะเป็นเจ้าสำนักเหมือนกันหรอเราหรืว่าเจลจะได้ขัดตัวไปในเรามูงกดนะมึงสักนิดนึงเจลเกิด25ไม่ใช่21่สิบเอ็ด สองห้าห ah. ้าสองอ่ะไปกลับกันเอาสองสองบวกห้าเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศนย์อ่ะมันต้องมีถูกสักเลขสมตัวสมตัวศูนย์แสองสามสีหอย่าลืมโทรมานะครับ อีกนิดนึงก็คือหมดแรงละคุ้มราค่เฉยเชียวมด้ถกอวยหรอมันถือไม่ได้ถสออวยหรอสองห้า yeah <laughs>